สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู Spatial Gallery รูปภาพของนักศึกษาปอตรีห้อง ห้า รุ่นหนึ่งกันนะครับ ปุ่มเดินหน้าปุ่ม W นะครับ
เมาอยากโต
ถอยหลังตัว S นะครับ ไปทางขวาตัว D นะครับ แล้วก็ไปซ้าย A นะครับ วันนี้เราจะพามาชมนะครับ สาวๆปอตรีนะครับผม
หรือภาษาปอตรี
มาชมกันเลยครับ นี่ครับ เป็นการเรียนของนักศึกษาปอตรีนะครับ นี่ครับ มีแต่คนสวยๆอย่างนั้นเลยครับผม
ไม่เบิดเนาะ